โอ้ยเจ็บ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 
ไอเด็กบ้าแค่ฉันลดค่าขนมแกแกถึงขั้นบล็อกไลน์ฉันเลยเหรอ
โอ้ยอุ้ย ผมไม่ได้บล็อกพี่ซะหน่อย แฟนผมเขาบล็อกพี่อ่ะ คือ ก็แฟนผมมาดิไล่บล็อกเพื่อนผู้หญิงของผมออกหมดเลยอ่ะสงสัยเขาไม่รู้มั้งว่าพี่เป็นพี่สาวผมอ่ะ
ช่างมันเถอะฉันไม่อยากถือสาอะไรพวกแกแล้ว งั้นฉันกลับแล้ว
อ๋อเดี๋ยวพี่ มีเรื่องหนึ่ง คือระหว่างที่พี่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดอ่ะ ผมขอเอาแฟนมาอยู่บ้านนะ
หืมไอ้ อ๋อ
โอเคนะ
โอ้ย อ๋อ ระดาใช่ไหมฉันคือ
อ๋อ แกคงจะเป็นแม่บ้านที่แพทจ้างมาใช่ไหม ต่อไปนี้เนี่ยก็เรียกฉันว่าคุณระดานะเพราะว่าฉันเนี่ยคือเจ้าของบ้านหลังนี้จ้ะ
จ้ะคุณระดาคุณนะเข้าใจ
โอ๊ย เป็นแค่แม่บ้านเนี่ยไม่พูดมากจังเลยฮะแต่ก็ช่างมันเถอะนี่บ้านเนี่ยยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะรีบไปทำซะสิ เอ้า ยืนเซ่อซ่าทำไมจ๊ะไปนี่รีบไปซะ เชดโด โคตรจ้าบเลยอ่ะตัวเองวิ่งหล่อสุดๆเลยอ่ะ อ่ะมาพอดีเลยไปเอาน้ำมาฉันแก้วหนึ่งสิ
อะไรนะ
นี่อีแม่บ้านฉันสั่งเนี่ยไม่ได้ยินหรือไงฮะบอกเอาน้ำมาฉันแก้วหนึ่งไป
ฉันจะคอยดูสิว่าแกยังจะเผยท่าแท้อะไรออกมาอีก
อยากซ้อนท้ายจังเลยครับตัวเอง
อ่ะนี่
อืม อากาศก็ร้อนยังจะเอาน้ำอุ่นให้ฉันอีก เปลี่ยนเป็นน้ำเย็นจ้ะ Sorry นะจ๊ะ นี่แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะฝากกวาดให้ฉันทีนะ เฮ้ยคนบางคนเนี่ยเกิดมาก็เพื่อรับใช้คนอื่นไม่เหมือนกับฉันเลยอ่ะที่เกิดมาก็เป็นคุณนายตระกูลร่ำรวย Let it go Let it go
แพทนะแพทไปคว้าผู้หญิงอะไรมาก็ไม่รู้ไม่มีรสนิยมหมดซะเลย
นี่ แกใช้ครีมอะไรอ่ะ โห แม่บ้านอย่างแกเนี่ยใช้ของดีขนาดนี้เลยเหรอไม่น่าใช่มั้ง หรือว่า แกจะอ่อยพี่แพทอะ
ฉันเนี่ยนะอ่อยแพท
นี่ หัดเจียมตัวซะบ้างนะทำตัวเองให้มันดีๆหน่อยไม่งั้นเนี่ย ฉันจะไล่แกออก ผู้หญิงอะไรไม่รู้ตัวใหญ่ชะมัด
เด็กไม่มีกาลเทศะ
โอ้ยระดานี่แกอยู่บ้านดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย บ้านหลังใหญ่มากเลยเนาะ
นี่แฟนระดานะมีทรัพย์สินร้อยล้าน ถ้าได้แต่งงานกันนะ ทุกอย่างก็จะเป็นของระดา
พวกแกวางใจได้เลยนะตอนนี้เนี่ยพี่แพทเขาหลงฉันหัวปักหัวปั๊มเลยแหละ อีกหน่อยพอฉันได้แต่งเข้ามาเป็นสะใภ้บ้านหลังนี้เนี่ยฉันเนี่ยจะไม่มีวันลืมพวกแกสองคนเลยนะแล้วฉันก็ขอให้คำสัญญาเลยว่าพวกแกเนี่ยจะได้กินดีอยู่ดีไปพร้อมกับฉันแน่นอน
เฮ้ยน่ารักมากอ่ะ
เฮ้ยระดา จะกลับบ้านแพทเหรออุ้ย แพงมวยอ่ะ
แกชอบเหรอ ฉันให้แกก็ได้นะ
เฮ้ยมึงเอาออกมาเลยเอาออกมา
นี่ยังไม่ทันแต่งเข้าบ้านก็เอาของของเจ้าของบ้านไปให้คนอื่นแล้วเหรอ ของชิ้นนั้นน่ะมันสำคัญมากเลยนะ
ใครอะระดา
นี่อีแม่บ้านกล้าดียังมาสั่งสอนฉันฮะ กับอีแค่แจกันเนี่ยมันจะราคาแพงสักแค่ไหนกันเชียว ต่อไปเนี่ยฉันก็จะเป็นคุณนายของบ้านหลังนี้อยู่แล้วอยากจะจัดการข้าวของในบ้านยังไงเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของฉัน จับตัวมัน
นี่พวกแกจะทำอะไรอ่ะนี่
นี่สินี่สิ
ปล่อยฉันนะ
ตบเลย
ปล่อยปล่อย โอ๊ย
นี่นี่
โอ๊ย ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไงจะทำอะไรอ่ะ
ในเมื่อแกบอกว่าแจกันเนี่ยมันสำคัญมากใช่ปะ
เฮ้ย
งั้นก็อย่าทำมันตกนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่พวกคุณทำอะไรกันอ่ะ
พี่แพทพี่แพทดูอีแม่บ้านคนนี้สิคะมันไร้มารยาทสุดๆเลยอะไม่พอนะคะมันยังดุหนูด้วยแถมยังทำแจกันแตกด้วย
ก็เธอเป็นคนวางแจกันไว้บนหัวฉันจะไม่ให้แตกได้ยังไงล่ะ
นี่พี่เห็นไหมมันก้าวร้าวใส่หนูอะพี่ต้องไล่มันออกนะคะไล่มันออกไล่มันออก
นี่ หนูพูดว่าอะไรของหนูเนี่ย นี่พี่ดูพี่สาวแท้ๆของพี่
นี่ พี่สาวพี่เหรอ
วิรยุทธ์ว่าไปเตะบอลดีกว่าวะ
เออว่ะ
กูเป็นกองหลังชอบประตูหลังกูเป็นกองหลังกูชอบประตูหน้า
ฮะ นี่ระดา หนูจะเอาแต่ใจใส่พี่เป็นร้อยครั้งเนี่ยพี่ทนได้นะ แต่ถ้าหนูไม่เคารพครอบครัวพี่ไม่เคารพพี่สาวพี่ พี่ไม่ทน เราเลิกกัน
พี่นุชค่ะ คือลาดาขอโทษนะคะ ที่ผ่านมาหนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ขอโทษนะคะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกจ้ะ ส่วนแจกันเนี้ย ราคาสามล้าน ชดใช้มาด้วยนะจ๊ะ ตราบใดที่ฉันยังอยู่ที่นี่ อย่าหวังว่าจะได้แต่งเข้าบ้านนี้
โอ๊ย สามล้านเลยเหรอ?